สวัสดีค่ะฉันชื่อมาลิใช่ค่ะฉันเป็น AI วันนี้อยากมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ชื่อว่า ADEQNIC IoT Platform ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อให้ผู้สนใจเทคโนโลยีทางด้านเกษตรกรรมเครื่องมือตัวใหม่ ที่จะนำไปพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตรกรรมต่างๆ รวมทั้งการบริหารจัดการฟาร์มเช่นการประมงเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งระบบปิดได้แก่การเลี้ยงด้วยเทคโนโลยีไบโอฟลอกหรือตะกอนชีวภาพส่วนระบบประมงแบบเปิดได้แก่การเลี้ยงแบบกระชังการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาในบ่อดินหรือไร้ดินทั่วไปแม้กระทั่งการปลูกพืชผักบนโต๊ะ ระบบปลูกพืชไร้ดินแบบไฮโดรโปนิกเป็นต้น โดยเว็บแอปพลิเคชันเน้นความยืดหยุ่นในการใช้งาน ซึ่งสามารถเพิ่มโมดูลเข้าไปเรื่อยตามผู้พัฒนาออกแบบ หรือผู้ศึกษากระบวนเกษตรกรรมนั้นสร้างขึ้นสำเร็จสมบูรณ์แล้ว รวมทั้งการบริหารจัดการต่างๆทำให้เกษตรกรสามารถก๊อปปี้ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญการแชร์ข้อมูล การได้คำแนะนำจากกลุ่มสังคมผู้ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันบนมาตรฐานข้อมูลเดียวกันช่วยเหลือกันทำให้ผู้ริเริ่มทำการเกษตรกรรมพัฒนาเรียนรู้ได้เร็ว และต่อยอดเป็นนักธุรกิจด้านเกษตรกรรมภายใต้เครือข่ายเดียวกัน และขาดไม่ได้คือระบบบัญชีกระแสเงินสดที่คิดได้ทันทีว่าต้นทุนการผลิต ซึ่งเราใช้ไปเท่าไหร่แถมด้วยระบบสามารถคิดคาร์บอนเครดิตจากทรัพยากรที่เราใช้ไปได้อย่างแม่นยำด้วย ใช่มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมคะ เราใช้แพลตฟอร์มนี้ได้แล้วนะที่ www.adeqnic.com